นี่อุทัยอุทัยที่ทัดเกน
จูถ้าจอยถ้ามือ
ฮะ
นู่ถ้าจอยมือ
เมื่อ
ที่สิ่งอะไรไปแห้งจุดดอกตัวด้วยบาเลยลูก
ให้มาพลอนะรับรองยังชมนได้มาพลอนั่นเลย
ที่บลอลีบุตรสิ่ง
เดี๋ยวโน่พลอโน่รถแม่บอท้าแม่โน่ไม่ตึกโล อ๋อพูดออกโลเดี๋ยวไปแล้วเนี่ยเรียบร้อยที่มันนานแล้ว อ๋อ ไปแล้วพี่เนี่ยเรียบร้อยวันได้อุมาทานันไป
ไปเกี่ยวเรื่องกับปูขีผ้านี่เลย
อ๋อกับปุคี เออกับปุคีด้วย เดี๋ยวไปแล้วเรียบร้อยเลย เออไปแล้วเรียบร้อยเลย
จากจุ๊บปุ้ยมาจากจะเกี่ยวกับปูขี
อ๋อกับปุคีด้วยฐานนอกอะไรเนี่ยคนแรกนะเลย
เกี่ยวผ้าเลย
อ๋อเลิกว่าเปิดกู
โจมาปูขี
ปูคีมาทาเซมูเนาะ
ผู้เขียนเนาะ อ๋อบอกนี่
ปุคี
เริ่มบอกเกี่ยวนี่
พอโดนแล้วเนี่ยบ้านนี่ว่าอย่างพอโดนได้ขี้
ตู้ปูขีตู้มาได้
ปุคีแล้วมาอย่างมาได้เนี่ยแหลมเนี่ย
อ๋อนี่เล่บาน
แล้วมาได้แหลม
นู่ว่าท้าเรือพอโด
ทาดอนจากทาบุโคนทาปลาย้อน
ที่เกีย
ว่าไงอ่ะ
นี่มือกาเดือน แต่มือกาได้สิ่งอย่างไร ตัวทาบาง
โมชกเบเมโมชกโคดมาก็ท้าเรือ
นี่มาเคก็เลือกดิเคก็เลยที่ เออ มาเคก็เลือกเดี๋ยวเคว่ามโชว่า เดหลับทางละซะเจ๊เลย
อะไรขี้กันอย่างมือทาเสียอีกด้วยเวลา
เออ อยู่ที่
นู่นแล้วว่านี่
มือเพื่อบ้านเดือดดูไง
นี่อุจิแก จะอะไรอุ่นแล้วดับร้อนอ่ะกว่าละร้อนเลย กว่าละแล้วขวดที่ขวดที่แฮบาลีเนี่ยเลย
มา
ฮะ တဆံဆဲဝံၤထါ တမ့ၢ်န့ၣ်
လၢကၠီဝဲလၢလီၤ
က့ၤလီၤ
က့ၤလၢကၠိဝဲ လဲၤခါကွဲဒၣ်န့ၣ် ဝဲလဲၤ
W တဲကယပာ်နၤ W လီၤ ယတန့ၢ် file ဒၣ်နမံၤဒီး ဒိးထါဒံး နမ့ၢ်က့ၤဟဲဃ့ဟးဟးကွၢ်လီၤတဘျီ <laughs>
ထီၣ်ဖှံအဘုပြၢသူက့ၤ က့ၤမိၢ်ဘၣ်သ့ၣ်တရ့
အဟဲလၢမုၢ်ဂီၤလံ
စံၣ်ညီကီၢ်ဂၤလၢ ဂၤထပာ်လၢ ဘျါ
ယ ယ
เฮ้ย